เรื่องคุณ คืนนี้อากาศดี เหมาะกับฟังเรื่องผี เรื่องเล่าที่ผมจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของหมู่บ้านจัดสรร หมู่บ้านที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ข้างในกลับซ่อนความสยองไว้มากมาย เรื่องมันเริ่มจากบ้านพักครูหลังสุดท้ายในซอยลึก ครูสมชายย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆ แกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่หลังจากคืนแรกที่แกได้ยินเสียงเด็กร้องไห้จากข้างบ้าน ชีวิตแกก็เปลี่ยนไป ทุกคืนเสียงร้องจะดังขึ้นเรื่อยๆ จนแกนอนไม่ได้ แกเริ่มถามคนในหมู่บ้าน แต่ทุกคนกลับเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร จนกระทั่งคืนหนึ่ง ครูสมชายตัดสินใจจะเดินไปดูต้นเสียง แกเดินไปที่บ้านข้างๆ บ้านที่ว่างเปล่ามานานแล้ว ประตูบ้านแง้มอยู่ แกผลักประตูเข้าไป สิ่งที่แกเห็นทำให้แกแทบช็อก มีเด็กผู้หญิงยืนอยู่หน้าต่างมองออกไปข้างนอก หนูรอแม่ เด็กคนนั้นพูดเสียงเบา ครูสมชายจำได้ทันที นี่คือผีเฮี้ยนในตำนานของหมู่บ้าน ผีเด็กที่รอแม่มานานแสนนาน ว่ากันว่าใครที่เห็นจะต้องตายตาม แต่ครูสมชายกลับไม่เป็นอะไร เขาแค่ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู อย่าบอกใคร แล้วคุณล่ะ คุณเคยได้ยินเสียงอะไรในบ้านของคุณบ้างไหม เสียงกระซิบที่แผ่วเบา แต่น่าขนลุก หรือเสียงเรียกชื่อคุณในความมืด เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวเพิ่งเริ่มเท่านั้น